ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าบางคนก็เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อยู่ได้เพราะ FC spoil ก็ทางไปทางมัน
อ้าวพี่นิกกี
เอาคืออะไร
้ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอา อะไร
อันนี้ไม่ยอม
อะไรน้อง
ไปไหน
ปกติไม่ส่งที่บ้านนะเนี่ย
พี่นิกกี้ไว้ส่งหนูที่บ้าน
ฝนตกไง
ขอบคุณ
ทุกทีกลับเองนะเนี่ยฝนตกไง
ขอบคุณน้อง
ดีใจไหมไปส่งที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
พี่เคยไปส่งที่บ้านมา
เคย
กี่รอบละ
นี่รอบที่สองเอ้ยพี่โต้งต้องไปส่ง
โอเคแซวเล่นแซวเล่นหยอกงอนไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่งอน
แต่ทำหน้าบูดนะทำหน้าบูดนิดนึง
ตกใจ
ตกใจว่าเลย
ตกใจเฉยๆอ่ะ
อ๋อโอเคแกล้งน้องรันเฉยๆนะครับหมั่นไส้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็เลยแกล้งแบบ spoil น้องนิดนิดเฉยๆหมั่นไส้เฉยๆครับ โอเคเดี๋ยวไปส่งคุณรันก่อนนะครับแล้วก็ FC อยากให้น้องรันถ่ายอะไรในคอนเทนต์น้องรันนะครับก็บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะฝึกแล้วว่าให้ไปถ่ายเองโดยที่แบบ
ไม่มีพี่นิกกี้
ไม่มีผมหรือว่าอยากได้ใครมาเป็นแขกก็บอกแล้วกันเดี๋ยวลองติดต่อให้โอเคป่ะ
โอเค
โอเคจ้า
แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจแอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ